สัญญาณอันตรายที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรรีบไปพบแพทย์ คุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่นะคะ อาจสงสัยว่าอาการแปลกๆแบบไหนที่ต้องรีบไปพบแพทย์ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เลือดออกจากช่องคลอด สอง ทารกในครรภ์ดิ้นผิดปกติหรือดิ้นน้อยลง สาม อาการแพ้ท้องรุนแรง สี่ อาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ห้า มีน้ำเดินหรือน้ำคร่ำแตก หก ปวดศีรษะตาผ้ามัวจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ อาจเป็นอาการนำของครรภ์เป็นพิษ และนอกจากนี้ไม่ว่าจะมีไข้ไอธรรมดาควรรีบมาพบแพทย์ทั้งหมด เพราะอาการเหล่านี้สามารถชักนำไปสู่การเจ็บครรภ์คลอดได้เหมือนกัน หรืออาจมีความผิดปกติอะไรแทรกอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการผิดปกติไม่แน่ใจ ควรมาพบแพทย์ ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง เพราะยาบางอย่างมีผลต่อทารกในครรภ์ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ